เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาให้เป็นขวดเลย เดี๋ยวจะนั่งแม่งมันตรงนี้แล้วจนกว่าจะเมา <laughs> เห็นวิวทะเลด้วยทุกคน สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะไก่กรอบ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อย Now time to the party. ฮู้อู้อู้ Spring roll noodle salad.
No.
No. Any vegetable? No.
No.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Jinnyelle Diaries แล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากคิดถึงทุกคนจริงๆ ไม่ได้ทำ vlog เลยปีนี้บอกตรงๆ เพราะว่าแบบคือยุ่งมากทั้งเรื่องงานเรื่องอุ้ยหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกช่วงนี้ reel ใน Facebook จะมาแรงมาก ยังไม่ได้ทำ vlog นานแล้ว แต่ก็วันนี้กำลังจะเดินทางไป Scarborough Sunset Market อีกนะคะ เคยไปปีก่อนนู้นแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวจะไปดูว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย Thank you for book the room for us.
You're very welcome, baby.
ทุกคนมาถึงแล้วนะเนี่ย อยู่ตรงนี้ ตลาดอยู่ตรงนั้นนะคะ This is for any guest?
Yeah, for tasting, I guess.
Yeah, thank you. เดี๋ยวจะมาลองไวน์หน่อยนะ คนมันเลิศมากเลยนะ แบบได้ชิมไวน์แบบฟรีด้วยอ่ะ เออ complimentary เขาให้เป็นขวดเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีใครเขาเอาเป็นขวดอะนะ ก็คือให้ทุกคนแบบเออเทใส่แก้ว แล้วก็ดื่มกันเองได้เลย เลิศอะไม่เคยมีโรงแรมไหนในโลกที่เคยไปแล้วให้แบบชิมเยอะขนาดนี้ Cheers for weekend. So now we just gonna stay here until we get drunk. เห็นวิวทะเลด้วยทุกคน สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะอู้ Scarborough Beach ได้วิวแบบ เออเยื้องๆคนเยอะมาก Thank you วันเสาร์นี้อากาศดีนะคะ แบบไม่มีเมฆไม่มีหมอก อากาศดี คนออกมาเยอะมากทุกคน กินไก่เกาหลีดีกว่าทุกคนอยากกินไก่ทอดเนาะเออ มาต่อคิวไก่ทอดกันดีกว่า อืมเห็นสีนะแบบน่ากินมากทุกคน นี่ เป็นแบบ spicy chicken นะ ชิมชิม มากินนี่ก่อนเลย Potato อ่ะ อืม มันคล้ายๆ hash brown นะทุกคน อร่อยดี ไก่ spicy ค่ะ
Alcoholic.
Might go get some drink after our dinner. You like the market?
Yeah.
Why you come back home? <laughs>
I, I, I came back to room because
Why you come back? Now time to the party. Woo, ooh, ooh. <laughs> Time to party. Ooh, ooh, ooh. <laughs> Seven o'clock.
Bedtime.
Past my bedtime.
Uh, Jenny's up late.
<laughs> อืมเดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ากินไก่เกาหลีไปอะตอนนี้ก็แบบ
กินปลา
อยากกินอะไรอ่ะ อยากกินแบบไทยสลัด อยากกินพวกยำอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่มีหรอก สั่งอะไรก็หมดนะคะ
อะไรมาไหม
Spring roll noodle salad
No.
no any vegetable no
No.
สั่งอะไรก็หมดนะ มีแต่แบบของแบบแน่นๆ พาสต้า อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่พวกแบบ fried rice อะไรเงี้ย แต่เรากินมื้อหนักไปแล้วไง เดี๋ยวจะแบบอยากกินผักอะอยากกินกินยำแก้วแค่นี้เองอะตั้งสิบเหรียญน่ะ โอ้แต่เข้มข้นนะ แต่แบบ โอ้ตอนนี้เวลาประมาณเกือบสามทุ่มนะคะ ไปตลาดมาแล้วก็ยังจะสั่งของมากินนะคะ หิว <laughs> อยากกินสลัด ก็เลยสั่งสลัดมากิน อันนี้เป็นซีซ่าสลัดนะคะ แล้วก็เพิ่มไก่ด้วย น่ากินเนอะอุ้ย Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบแปดโมง เป็นเวลาที่แบบเช้ามากของโรงแรมนี้ เมื่อคืนคือ we heard the door close all night.
Yeah, baby.
Sound like um เหมือนห้องข้างๆมีปาร์ตี้ต่างหากนะคะ โอ้โห คือคือคืนอะคืนวันเสาร์ ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะคะ ข้าวเช้า Good morning ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลัง check out จะ check out แล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงสิบห้าค่ะ ก็จะพูดสั้นๆเกี่ยวกับรีวิวเกี่ยวกับโรงแรม Rendezvous Hotel นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เกี่ยวกับห้องคิดว่าห้องกว้างใช้ได้นะคะ กว้างขวางใช้ได้ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ดีนะคะ แล้วก็สะอาด ความสะอาดก็โอเคเลยนะคะ มีรู้สึกว่าในห้องน้ำเนี่ยจะมีแบบว่าครีมอาบน้ำโลชั่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบบเออค่อนข้างกว้างขวางในห้องน้ำด้วยนะคะ ส่วนความสะอาดนั้นในห้องเนี่ยก็คิดว่าสะอาดพอใช้ได้นะคะงั้นเรามา rate กันดีกว่าว่าในแต่ละหัวข้อนี่ได้เท่าไหร่สำหรับเรื่องของห้องพักนะคะ เต็มห้าดาวจินให้ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นะคะ เพราะว่าในส่วนของแอร์คอนเนี่ยมันปรับไม่ได้อะค่ะ มันเป็นแอร์คอนระบบเก่านะคะ ก็แต่ว่าก็เย็นสบายดีนะคะ ก็ในเรื่องของห้องก็กว้างขวางเตียงก็ใช้ได้ความสะอาดไม่มีกลิ่นหรืออะไรนะคะ จินให้ สามจุดห้า ถึง สี่ ค่ะ เกี่ยวกับอาหารนะคะ เมื่อเช้าพวกเราลงไปกินอาหารเช้ากัน โอ้ชอบมากเลยคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเมื่อเราไม่ได้ expect มากไม่ได้คาดหวังมากว่าอาหารจะเป็นยังไง อันนี้เป็นครั้งแรกที่จินได้มันนอนพักที่นี่นะคะ คิดว่าเอออาหารเช้าใช้ได้เลย มี selection มีให้เลือกเยอะประมาณหนึ่งนะคะ จะเป็นพวกเบคอน egg basic แบบขนมปังกาแฟ แต่กาแฟต้องจ่ายเพิ่มนะคะ สมมติคุณอยากกิน flat white คาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ยเขาชาร์จเพิ่มนะคะค่ะจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องราคานะคะสำหรับราคาต่อคืนในคืนวันเสาร์อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงถึงสูงมากในเพิร์ธ ก็คือมันเป็นคืนวันเสาร์เนาะ มันน่าจะแบบเพิ่มราคาในช่วงคืนวันเสาร์ด้วย แต่ว่าถามว่าราคา ห้า ดาวเนี่ยจะให้ rate ไหนก็อยู่ที่สามถึง สามจุดห้า ละกัน เพราะว่าในราคานี้จริงๆแล้วอ่ะน่าจะได้บริการแล้วก็ได้หลายๆอย่างดีกว่านี้ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ความสะดวกสบายคิดว่าโรงแรมนี้ค่อนข้างดีเลยอยู่ติดหน้าหาดข้างล่างนะคะ มีอาหารการกินดีมาก ตลาดที่เราไปเมื่อคืนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีวันพฤหัสนะคะ แต่คืนวันเสาร์เนี่ยอาจจะไม่มีแต่ว่าอันนี้เป็นแบบส่งท้ายนะคะสำหรับ Winter Market เขาจะเปิดอีกทีในคืนวันพฤหัสสำหรับ summer นะคะ แล้วก็สะดวกสบายใช้ได้มีติด ห้างร้านแล้วก็คุณอยากได้อะไรก็คือสะดวกสบายมาก แล้วก็วิวสวยมากนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังแล้วก็รับชมมาถึงตรงนี้ ยังไงพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ